แปลงนาข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้ากค15นี่ครับ หลังจากที่ไปดูแปลงข้าวนาหวาน ก็มาดูแปลงนาปักดำนะครับ ทุกคน งามมากเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ นี่ครับ ล่มก็ล่มเป็นย่อมๆนะครับ นี่คือจุดที่ข้าว ล่มแบบนี้ครับ ข้าวแก่แล้วนะครับถึงล้ม นี่ครับข้าวรวงใหญ่ รวงใหญ่ก็เพาะใส่ปุ๋ยได้นะครับ ทุกคนนี่ครับ นี่ครับ ลูกข้าวนี่ครับมันหลายนะครับ เราต้องใส่ปุ๋ยบำรุงปุ๋ยให้ได้นะครับ เพื่อลูกๆข้าวจะอุดมสมบูรณ์นะครับรวงขาวมันออกมาสุดท้ายนะครับ สุดท้ายหมู่อาจจะ โตไม่ทันเพื่อนนะครับ ทุกคน นี่ครับ ลูกข้าวนะครับ ส่วนว่าข้าวของเรากอใหญ่นะครับ ลูกข้าวนี่มันจะออกมาสุดท้ายนี่ครับ แบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ ต้องให้มันออกพร้อมๆกันนี่คือลูกเขานะครับ นี่ครับ เปรียบเทียบ ต้นพ่อต้นแม่มันก็คือตัวสูงๆนี่ครับตัวสูงๆลูกมันนะครับ ที่เฮาปักดำ ต้นแรกนะครับ นี่มันจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ต้นแรก นี่ครับ ต้นแรกนี่จะแก่ก่อนเต็มที่นะครับ นี่ครับ ส่วนแก่หลังๆที่ถ่ายก็คือ ลูกข้าวนะครับ ที่เราใส่ปุ๋ยไปบำรุงไป มันก็จะแตกกอออกมาอย่างของผมเปรียบเทียบนะครับหนึ่งต้นนี่หนึ่งกอข้าวนี่ ครับ ผมจะให้เบิ่งว่าที่มันแตกใหม่นี่ครับ มีจักลำนี่ครับ มีหนึ่ง นี่ครับหนึ่ง สอง นี่ครับหนึ่งกอนะครับสอง สาม สาม สี่ นี่ครับ แตกออกมาสี่ต้นห้าต้นนะครับ นี่ห้าหกเจ็ดต้นครับ เยอะพอสมควรนะครับ ส่วนต้นแรกๆของมันหลักๆนะครับ หลักๆที่เราปักดำไปนี่จะมีหนึ่งมีสองสามมีสี่ห้าต้นนะครับ ประมาณ5-6ต้นนะครับ แตกออก ครึ่งหนึ่งนะครับ ทุกคนนี่ครับ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ลูกข้าวก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่คือออกสุดท้ายในท้ายนี่ จะเป็นแบบนี้แบบนี้จะรีบนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยไม่ได้นะครับ ข้าวของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ ลูกข้าว นะครับ ที่ออกไม่พร้อมกัน นี่คือต้นข้าวที่สมบูรณ์แบบนะครับของผมนะครับ กอใหญ่ก็จริงครับ ต้นใหญ่แต่ไม่ใช่ว่ามันจะ สมบูรณ์ ทุกต้นนะครับ อาจมีต้นใดต้นหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ถึง นี่แหละครับ ผมเน้นกำชับการทำนาข้าวต้องใส่ปุ๋ยให้พอนะครับ นี่ครับ เห็นป่ะครับ ลูกๆข้าวนี่นอกที่หลังนี่ อาจจะโตช้านะครับ หรืออาจจะ แห้งเหี่ยวแห้งไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์โต ไม่เท่าๆกัน มันแตกกอออกมา นี่ป่ะครับ นี่มันแตกกอออกมาครับ ลูกข้าวของผมสมบูรณ์นะครับ แตกกอออกมานี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือลูกข้าวใช่ไหมครับ นี่ กำลังจะสุกนะครับ ก็จะสุกพร้อมๆกันเท่าๆกัน ทุกต้นนะครับ ต้นข้าวของผม นี่ครับ จะอุดมสมบูรณ์ นี่ครับ ต้นข้าวของผมนะครับ มุมนี้นะครับ งามที่สุดใบ งามโค้ง ผมใส่ปุ๋ยช่วงท้ายๆนี่ครับ มุมนี้ งามต้นใหญ่เห็นไหมครับ นี่ครับบัวลูกข้าวนี่ โตพร้อมๆกันนี่ครับ นี่ครับ การ ทำนาข้าวนะครับ ข้าวเจ้ากข15ต้องให้ลูกข้าวมันสมบูรณ์นะครับไม่ต้องต้นแรกครับ นี่ต้นแรกนี่ ยังไงมันก็สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ต้องลูกๆมันนะครับ ที่มันแตกออกกอออกมานี่ครับ นี่ครับนี่ไหมครับ ลูกเล็กๆต้องให้มันแก่สมบูรณ์ เท่าๆกันนะครับ เราก็จะได้ผลผลิตดี นะครับ นี่นาข้าว นี่ต้นข้าวของผมข้าวเจ้ากข15งาม นี่ครับได้ผลผลิตดีแน่นอนนะครับ ทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนาข้าวข้าวเจ้านี่ครับ ตอนเช้าๆนะครับทุกคน